ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วเนาะว่าเราได้เตรียมหนังสือของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ของน้องมอต้นเอาไว้ให้น้องๆแล้วนะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเราเตรียมเล่มอะไรเรื่องไหนบ้างน่าสนใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตามไปดูเลยค่ะ
ตามมาเลยเลยค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่เล่มแรกกันเลยนะคะเป็นเล่มนี้เลย
ค่ะ
นี่ค่ะ ชื่อหนังสือว่าติวเข้มคณิตศาสตร์สอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์พิชิตข้อสอบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เล่มนี้ก็เขียนโดยณัฐฐาพร กพานุกูลนะคะ ครูติ๋วติวเตอร์นะคะ แล้วก็คณาจารย์ของ Think Beyond Genius นะคะ เล่มนี้ได้มีการรวบรวมแนวข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ตามสาระการเรียนรู้รายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ของระดับม.ต้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ได้มีการวิเคราะห์แนวข้อสอบนะคะ ที่จะต้องออกสอบนะคะ เพื่อจะให้น้องๆได้ลองฝึกทำนะคะ ให้ได้ก่อนที่จะเข้าสอบจริง โดยเล่มนี้นะคะ ก็จะมีข้อสอบโจทย์คณิตศาสตร์เข้ามหิดลวิทยานุสรณ์ถึง ห้าร้อย ข้อด้วยกันนะคะ
อืม
ก็มีเฉลยให้ด้วยเป็นเฉลยแบบละเอียดนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบแข่งขันเข้าเป็นนักเรียนของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ เล่มนี้เลยค่ะ
เล่มต่อไปเล่มนี้เลยเรื่องหัวใจคณิตศาสตร์ม.ต้นนะคะแต่งโดยครูพี่นัทอุดมพานิชนะคะเล่มนี้ก็เป็น่
ใช
อีกหนึ่งเล่มนะคะในซีรีส์ค่ณิตศาสตร์นะคะของครูพี่นัทนะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะได้มีการเรียบเรียง
ใช
แยกหัวข้อไว้เป็นเรื่องๆไปนะคะในเล่มนี้จะมีตั้งแปดเรื่องด้วยกันเลยนะคะที่ครูพี่นัทได้เรียบเรียงเอาไว้ให้น้องๆนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะน้องๆนะคะสามารถใช้อ้างอิงทฤษฎีนะคะสูตรที่จำเป็นต้องรู้นะคะเอาไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะคะซึ่งแต่ละบทนะคะก็จะมีการสรุปเนื้อหาเอาไว้อย่างกระชับนะคะเพื่อให้น้องๆนะคะสามารถเข้าถึงหัวใจของเรื่องคณิตศาสตร์ในแต่ละเรื่องได้ง่ายๆนะคะซึ่งท้ายเล่มนะคะจะมีแนวข้อสอบคัดเลือกนะเข้าเรียนนะคะต่อม สี่ โรงเรียนชื่อดังนะคะเช่นเตรียมอุดมศึกษานะคะมหิดลวิทยานุสรณ์กำเนิดวิทย์นะคะที่มีข้อสอบให้น้องๆได้ทำนะคะจะมีแบบปรนัยสี่ตัวเลือกด้วยกันนะคะจำนวนห้าสิบข้ออยู่ในนี้นะคะเป็นการประเมินความรู้ความเข้าใจของน้องๆนะคะพร้อมมีเฉลยอย่างละเอียดนะคะเพื่อให้น้องๆได้เห็นถึงแนวคิดในการแก้ปัญหาโจทย์คณิตนะคะอย่างเป็นระบบและถูกวิธีมากยิ่งขึ้นนะคะเล่มนี้ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆนะคะใช้อ่านทบทวนหรืออ่านก่อนสอบ
อืม
โอเน็ต ในระดับม สาม นะคะหรือว่าสอบเข้าเรียนต่อในระดับม สี่ หรือเพื่อเตรียมตัวสอบแข่งขันนะคะเช่นเพชรยอดมงกุฎนะคะสอวนนะคะหรือสอบของสมาคมคณิตศาสตร์นะคะเล่มนี้สามารถใช้ได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ เล่มถัดมานะคะ เล่มนี้เลย ชื่อหนังสือว่าพิฆาตคณิตศาสตร์ม.ต้นนะคะ ก็เป็นผลงานของทีมงาน Super Position นะคะ เล่มนี้นะคะก็เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าเกิดจากการกลั่นกรองโจทย์คณิตศาสตร์ม.ต้นนะคะ นับหมื่นนะคะ จากสนามสอบตางๆนะคะ
อืม่
ก็สอบโอลิมปิกทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ก็มารวบรวมเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ โดยในเล่มนะคะจะมีสรุปเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ม.ต้นนะคะ ไว้ สิบเก้า บทด้วยกันนะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ได้ทบทวนแล้วก็สร้างความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาก่อนนะคะ โดยในแต่ละบทก็จะมีโจทย์นะคะ มีตัวอย่างให้น้องๆนะคะ ได้ศึกษาแล้วก็ได้ทำนะคะ พร้อมคำอธิบายไว้อย่างละเอียดด้วยค่ะ ท้ายเล่มนะคะ ก็จะมีแบบทดสอบให้น้องๆฝึกลองทำด้วยกันทั้งหมด หก ชุดด้วยกันนะคะ
อืม
พร้อมกับเฉลยให้ด้วยนะคะ โดยแบบทดสอบนะคะ ชุดที่ หก นะคะ ก็จะเป็นแนวข้อสอบเก่าสอวนนะคะ ที่มีให้ทำถึง สี่สิบ ข้อด้วยกันนะคะ พร้อมกับมีเฉลยนะคะ เล่มนี้ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆนะคะ ที่เตรียมตัวที่จะสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ แล้วก็สอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาด้วยนะคะ โดยเฉพาะน้องๆนะคะ ที่ต้องการจะสอบเข้าโอลิมปิกคณิตศาสตร์นะคะ ก็ตั้งแต่สอวนขึ้นไปนะคะ เล่มนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเล่มที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงเล่มสุดท้ายนะคะของกลุ่มวิชานี้นะคะ นี่เลยซึ่งชื่อนะคะคัมภีร์โจทย์คณิตมต้นนะคะ โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งเรียบเรียงนะคะ โดยอาจารย์รัชพลธนาภากรรัตนกุลนะคะ และอาจารย์นิรันดร์นิเวศชัยยันนะคะ ซึ่งเล่มนี้นะคะ อาจารย์ทั้งสองท่าน ท่านได้มีการรวบรวมโจทย์นะคะ จากข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ต่างๆนะคะ แล้วก็โจทย์ของสถาบันกวดวิชาที่มีชื่อเสียงนะคะนำมาเรียบเรียงเป็นโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ที่อยู่ในเล่มนี้นะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ได้มีการฝึกทำโจทย์นะคะ โดยมีโจทย์เด็ดๆของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่รวบรวมเอาไว้มากถึง สิบสอง ชุด อยู่ในเล่มนี้เลยนะคะ
อืม
ซึ่งจะมีเฉลยอย่างละเอียดนะคะ พร้อมคำอธิบายที่ชัดเจนนะคะ ท้ายเล่มนี้นะคะ ยังมีแนวข้อสอบเก่านะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบที่เข้าเตรียมอุดมกับมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ ของปี ห้าแปด ถึงปี หกสิบ ด้วยนะคะ เพื่อให้น้องๆได้ลองฝึกทำ ต้องบอกกันก่อนว่าเป็นโจทย์ที่เขามีการนำคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ
อืม
ซึ่งอาจารย์นะคะทั้งสองท่านท่านจึงพยายามที่จะรวบรวมนะคะ โจทย์เอาไว้นะคะ ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้น้องๆได้มีการเรียนรู้กันนะคะ และนำไปใช้ในการแก้โจทย์อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และสามารถนำไปใช้เพื่อเรียนต่อในวิชาฟิสิกส์เคมีต่อได้อีก
อืมต่อยอดได้อีก
ใช่ใช่ก็คือที่จริงฟิสิกส์เคมีมันก็คณิตสำคัญ ถ้าน้องๆแบบแม่นคณิตอะไรอย่างเงี้ยสามารถนำไปต่อยอดได้
อืม
แล้วนอกจากนี้นะคะยังไม่หมดเล่มนี้เขาไม่ได้มาเดี่ยวๆนะ เขายังมีในซีรีส์ในชุดของเขานะคะ เป็นชุดคัมภีร์โจทย์คณิตมต้นนะคะ ซึ่งในชุดของเขามีสี่เล่มด้วยกันนะคะ ก็คือเล่มนี้ก็คือเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็เล่มที่สองจะเป็นคัมภีร์นะคะ โจทย์คณิตมต้นนะคะ จะเป็นเรื่องของตรีโกณนะคะ สถิติและความน่าจะเป็นนะคะ เรื่องนี้
ค่ะ แล้วก็เล่มที่สามนะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้เลย คัมภีร์โจทย์คณิตมต้นนะคะ เลขาคณิตทะลุมิติค่ะ แล้วก็เล่มที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเล่มสุดท้ายของซีรีส์นี้นะคะ ก็จะเป็นคัมภีร์โจทย์คณิตมต้น พีชคณิตไร้ขีดจำกัดนะคะ
ค่ะซึ่งในแต่ละเล่มของอาจารย์นะคะ ท่านก็จะมีการรวบรวมโจทย์เอาไว้นะคะ ของแต่ละเรื่องเอาไว้พร้อมจะมีเฉลย แล้วก็มีคำเฉลยแบบอธิบายอย่างละเอียดนะคะ เผื่อว่าน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบบมีจุดอ่อนแบบว่าอย่างสมมติตรีโกณยังไม่ดีเลยสถิติก็ยังไม่เข้าใจสามารถเจาะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะคะ อาจารย์เขาก็นำมาให้น้องๆฝึกเพื่อฝึกฝนนะคะ ในการทำโจทย์คณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝากแนะนำด้วยนะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มสาระเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะคะของน้องมต้นก็เล่มที่พวกเราเอามานำเสนอให้น้องๆฟังนะคะ ก็หวังว่าน้องๆก็จะถูกใจกันบ้าง
ใช่
ค่ะ
ต้องมีเล่มที่ถูกใจบ้างแหละใช่
ใช่
แล้วเดี๋ยวต่อไป อี พี ต่อไปหรือยังไงพวกเราจะมีอะไรมาฝากน้องๆ หรือมีมีหนังสืออะไรมาแนะนำอีกนะคะ ก็รอติดตามกันเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่สองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่
พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ก็จะมีช่องทาง Facebook ไลน์ Shopee Lazada แล้วก็เว็บไซต์ของเรานะคะ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สี่ แปด ห้า ห้า เก้า